สวัสดีค่ะ วันนี้มาหน้าสดนะคะวันนี้อ่ามาพักแรมค่ะ อยู่ทงหน้า อยู่นาพ่อโอนะคะมื้อนี้กำลังจะเดินทางนะคะ ไปแสดงอยู่มื้อนี้อยู่อ่าอำเภอโรงเรียนบ้านซาดนะคะอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ตอนนี้อยู่ยโสธร นี่บ่ยามมื้อเว้นมันเป็นทุ่งนาเลยแต่ยามมื้อคืนเฮาเบิ่งคือจังมันคือจังมันเป็นหมู่บ้านนี่เบิ่งแม่เบิ่งมีแต่ต้นไม้
เป็นยังว่าเพิ่นนึกว่าหมู่บ้านไหม
เอาบ่ตอนออกมาบ่เห็นบ่หรือนอนหลับ
อืมบ่รับเลยเนาะ
ทงแบบทงแบบทงอีหลี
บ่บ่จักฮอดทางเขามาเด้นี่นอนหลับ
ทงแบบทงอีหลีเลย
ต้องเดือดเดือดเนี่ย แม่แต่ว่าหมู่บ้านคนรอดนี่เนาะ
ทงหน้าแหละทงหน้าใจหีดแหละ นี่เด้นี่กันนี่มีคน เพื่อเป็นตาแสบใช่ไหมเบิ่ง
มันเป็นแผลเลยแล้วว่ะ
ตายได้บ่ เว้ยนี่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 มันมีไม้มัน นี่นี่นี่ไม้สาวเห็นไม้สาวแล้ว
ที่ว่าตำใส่อีปูดองคือแซ่บแต่เนี่ย แต่ว่า อย่ากินน้ำนะ
เบิ่ง
ป้าเป็นตะสมแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไทยอันอันอัน
นี่ไม้สาวอยู่
เนี่ยนะไทยไทยขึ้นปลูกปลูกมันมาติ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงได้แล้ว
แล้วก็แก้บักไม้มาติ โอ้ย
มันหอดอยู่บ่ ได้อยู่บ่ล่ะ เป็นเสียวแท้เอาเบอร์จุ่มหันกระพอดแล้ว
นี่เอาถุงถึงใจอันอัน
เฮ้ยแม่แม่ไปจับใครเล่าเลย <laughs> ปีนด้วยนั่น
นี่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 เอามาเย็นนี่มาเย็นนี่อาหารนี่
โอ้ย
นั่นนั่น อืมเดี๋ยวแล้วเห็นบริสูงกว่านี้
วิ
นี่แม่นี่แม่
คือมอแท้
โอ้ยกันนี่นี่นี่เด้ อืม เดี๋ยว
โอ้ยสมแคว
อะไรรีเอาไปนี่
เฮ็ดอันนั้นไปนั่งได้บ่พริกเกลือ
อืม อืม นั่นอันนี้เอาน่ะ นั่นข้างใน
เมนูส้มแขวอีกแล้วบ่แรง
คือขี้อยากเนาะ
ตำใส่อีกกระปูดอง
นั่นล่ะ
โอ้ย
นี่
นี่เบิ่งหน่วย
พอดีเลยไหม
หน่วยอ่อน
หน่วยพอดีพอดี
เพิ่น
มันหนักบ่
สมบ่เนี่ย
ไว้ไม่ต้องห่วง
ชิมเลย ทดสอบ
โอ้ย
ชิมก่อน
เบิดละกินบ่เบิดดอก
อืม
ทำสิกินนี่
โอ้ยแม่
เอาเห็ดแก้วไหมล่ะ
เดี๋ยวเจียว
เดี๋ยวทุกคนจะเอาใส่ปากหัวจังเลยเด้อ ทำสิกินแล้วแล้ว
เขาพริกเกลือ อืมแซ่บ แซ่บผง
ทำสิกินเนาะกินนี่เอาลี่เอา
อืมหน่วยบักแปรแซ่บ มันบริษัท มันแค่ ทุ่งนาค่ะ ก็ถึงแล้ว ต้นบักขามต้นนี้ไง นี่เป็นคลิปแรกนะคะ ที่หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานมาก สี่นาที นี่ก็สิเดินทางต่อค่ะ ตอนนี้ตอน ถาเจล เดี๋ยวไปหน่อยเบอร์อีกที่หนึ่งนะคะ ตอนที่เรากินแล้ว นี่ก็จะขึ้นรถแล้วก็ไปงานแล้วนะคะ